กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ช่อง IP 1250 กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มี skill มาให้ย่อยให้ผมก็เป็นของคนดูเนี่ยแหละนะครับผม เขาให้มาผมมาย่อยให้นะผมก็คือเขาซื้อของผมไปแหละแต่ว่าผมก็เอามาย่อยให้ อันนี้เป็น skill ที่มาจากคัมภีร์ skill และก็กล่องนะครับผมจากดันแดงทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งหมด 40 skill ครับผมวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะผมเดี๋ยวเราลองไปดูนะผมว่า rate มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ว่าไอ rate แม่งจะแย่ไหมเพราะว่าอันนี้ก็บวกเยอะอยู่นะ มีบวก5ด้วย โอเค ไปดูกันเลยครับผม มาครับผม หาเอา skill บวก3ก่อนแล้วกันนะคุณดูมา ไปครับผม โป๊ะอ้าวนึกว่าอันทัดมาสีครีมครีม อันทงอันทัดมาได้กลิ่นอันทัดนะได้กลิ่นอันทงอันทัดนะมาสัก10อันเลยไหมล่ะอันทัดโบ๊ะ โอ้โหเงียบกริบ อันทงอันทัดไปไหนวะคนดูเฮ้ยอันทงอันทัดหน่อยไหม อันทงอันทัดอ่ะ ดูเงียบๆนะอันทงอันทัดไปไหนวะ โป๊ะ โอ้โห powerful มาก็ยังดีเอาจริงๆนะ powerful มาก็ยังดีนะ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งเงียบสิโอ้โหเฮีย rate อะไรวะเนี่ย เอาสักหน่อยไหมแบบ powerful สักอันน่ะ powerful สักหน่อยไหมเหมือนวันนั้นน่ะ โอ้โห ไม่มา ของลุงเจฟวันนั้นคือดวงดีมากเลยอ่ะโอ้โห เข็มปีเลยว่ะเข็มปีเลยว่ะบวก3มันยังไม่ใช่ของจริงไงมันต้องบวก4บวก5นะฮะอันนี้คือมันจิบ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 นะครับผมจิบจิบ มันยังไม่ออกตอนนี้ไงมันออกทีเดียวนู่นเลย ออกทีเดียวตอนนู้นเลยแบบเบิ่มเบิ่มเลย นะครับ โป๊ะอ้าวเฮ้ยมาแล้วคุณเคลโอ้ ดีใจด้วยครับได้ regen มา1อันถือว่าโอเคละ regen 1อันน่ะ regen 1อันก็ตกประมาณเท่าไหร่นะตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจ regen 1อันตอนนี้ rate M อยู่ที่ประมาณ3839นะก็ 2M ก็ประมาณ มันประมาณ 2M กว่าเกือบ 3M ป่ะประมาณ76บาทนะโอ้โหคือเกือบคืนทุนแล้วนะคุณเคลเขาได้ไปเนี่ยเดี๋ยวดู regen ก่อนว่าตอนนี้เขาขายกันเท่าไหร่อุ้ย 3M เฮ้ย เท่าว่ากำไรดิ 3M อุ้ย114บาท ได้114บาทนะ นี่เขาซื้อผมมา129บาทเองนะคุณดู เฮ้ย40 skill โคตรคุ้มใครมาซื้อผมอะแม่งคือแบบโอ้โหหวานเจี๊ยบ เฮ้ยคืนทุนแล้วเนี่ยแค่นี้ก็เกือบเอ้ยคือเกือบคืนทุนแล้วกันแต่ว่าที่เหลือเนี่ยอาจจะได้คืนทุนแล้วก็ได้นะ ตอนนี้ก็ถือว่าคุณเคลเขาได้อุ่นใจแล้วคนที่ฝากผมย่อยนะตอนนี้ก็เริ่มอุ่นใจแล้วแต่ถ้าจะอุ่นใจเนี่ยอย่างน้อย powerful มาสักอันนึงมันก็น่าจะชื่นใจมากกว่านี้นะครับ เราย่อยบวก4ไปเราจะไล่ลำดับไปตั้งแต่บวก3บวก4แล้วก็บวก5นะครับผม ตอนนี้เราก็ไล่บวก4กันก่อนนะครับ โอ้โหดูเงียบๆนะเฮ้ย มาหน่อย นะ ยังไม่มาบวก4บวก4ไปอีก ไปอีก โอ้ย มีอีกไหมโอ้อยู่เยอะยังมีอยู่เยอะนะครับ ยังมีอยู่เยอะยังมีอยู่เยอะ โอ้โห บวก4บวก4มาหน่อย บวก คุณเคล powerful มาคุณเคล powerful มา powerful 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 มาแล้ว อย่างน้อยก็โอเคได้อยู่ powerful โอ้ unique ตกใจนึกว่ามา powerful มา2โจโอ้โหไม่ได้อะไร ไปกันต่อ โอ้โหเฮ้ยเหมือนกระตุกกระตุกนะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกระตุกกระตุกนะ ไปโอ้โหเงียบ เงียบฮะ โป๊ะโอ้โหเงียบ เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังเหลืออีก3มีทั้ง3หน้า ไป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  ยังไงเอาเงียบกริบเลยเฮ้ยเหลือ2หน้าละ โป๊ะโอ้ เงียบเอาแล้วครับเริ่ม skill บวก5แล้วอันเนี้ยเริ่มของจริงแล้วคนดูนะครับของจริงแล้ว ดูดิว่าเราจะดวงดีไหมนะครับไป skill แรก โอ้โห unique มา บวก5ก่อนเอาบวก5ก่อน โจ๊ะโอ้โห unique มาอีกแล้วคุณเคลคุณได้แต่ unique อะตอนเนี้ย โอ้โห สีครีมครีมนึกว่าอันทงอันทัด โอ้ ไอ้เหี้ยมันหมดแล้ว ไม่ สวยเฮ้ยเท่ากับว่าตอนนี้ก็คืนทุนแล้วใช่ป่ะ powerful มา2คืนทุนเลยไหม น่าจะประมาณกี่มันประมาณตีไปกี่ M วะ เกือบ M เลยนี่หว่าประมาณ700,000น่ะก็น่าจะได้อยู่นะคืนทุนละมั้งตอนเนี้ย ไปครับผมบวก5อีก skill สุดท้าย เฮ้ย อ้าวคุณเคลคืนทุนแน่นอนครับผมว่าอันเนี้ยเนี่ยกำลังตีคืนทุนแล้ว แต่กำไรหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันอีกทีนึง <laughs> ไปครับผมไปกันต่อบวก6บวก6มาหน่อยได้ไหมอ่ะ regen อีกสักอันนึง หมดแล้ว เศร้าอ่ะหมดแล้วปะน่าจะหมดแล้วคุณเคลไม่มีละก็ ที่เราได้นะผม40 skill เนี่ย เราได้ regen มา1แล้วก็ powerful มา3ไม่รู้ว่าขาดทุนหรือเปล่าตอนนี้รู้สึกว่า ดูทันไหมอ่ะไม่ดูไม่ทันละตอนนี้ก็ regen อ่ะประมาณ 3M กว่าเลยนะ แล้วก็ ตอนนี้ใบ unique เนี่ยขึ้นเยอะมากเลยขึ้นไปถึง ประมาณ 7-8 แสนแล้วตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะคืนทุนอยู่มั้งเขาซื้อผมประมาณ129 บาทนะ คิดว่าน่าจะคืนทุนแล้วล่ะน่าจะคืนทุนเลยอ่ะ น่าจะกำไรอยู่แต่อาจจะกำไรไม่ได้เยอะเหมือนลุงเจฟอะลุงเจฟซื้อน้อยแต่ได้เยอะอะ <laughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม